สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับ Kruwee อีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้เราจะเรียนอะไรนั้น ต้องรอติดตามนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียน เรามาอบอุ่นร่างกายกันก่อนนะครับ ถ้าเด็กพร้อมแล้ว เรามาเริ่มอบอุ่นร่างกายกันนะครับ เริ่มด้วยท่าแรกนะครับ ให้เด็กวิ่งอยู่กับที่นะครับ แล้วก็ช่วยกันนับหนึ่งถึงสิบนะครับ เตรียมพร้อมนะครับ เริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าต่อไปนะครับ ให้เด็กๆกระโดดสองขานะครับ อยู่กับที่นะครับสิบครั้งนะครับ พร้อมแล้วเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าต่อไปครับ หมุนเอวนะครับ ให้เด็กเอามือจับเอวนะครับ แยกเท้าออกนะครับ เล็กน้อยนะครับ แล้วก็หมุนเอวนะครับ ทางซ้ายสิบครั้ง ทางขวาสิบครั้งนะครับ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทางขวานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าต่อไปนะครับ ก้มแตะสลับนะครับ ให้เด็กๆแยกเท้านะครับ กางแขนนะครับ แล้วก็เอามือขวานะครับ ไปแตะที่เท้าซ้ายนะครับ เอามือซ้ายไปแตะเท้าขวานะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ และท่าสุดท้ายนะครับ ให้เด็กๆกระโดดตบเหนือศีรษะสิบครั้งนะครับ เตรียมพร้อมนะครับ เริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สำหรับอนุบาลสามนะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ห้าที่เรียนกับ Kruwee นะครับ เราก็จะวนกลับไปเรียนเกี่ยวกับการเดินต่อเท้าถอยหลังนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ Kruwee ใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นกรวยนะครับ Kruwee ใช้สองอันนะครับ เดี๋ยวเราไปสร้างแบบฝึกกันเลยนะครับ เราจะวางกรวยตัวที่หนึ่งนะครับ ไว้ตรงจุดที่หนึ่งนะครับ จากนั้นเอากรวยอันที่สองนะครับ ไปวางห่างจากจุดที่หนึ่งนะครับ ประมาณ สามถึงห้า เมตรนะครับ สำหรับ Kruwee นะครับ วันนี้ Kruwee ใช้แนวเส้นกระเบื้องนะครับ เป็นแนวในการเดินนะครับ ส่วนเด็กๆคนไหนที่ไม่มีเส้นนะครับ ก็พยายามเดินให้ตรงกับแนวที่เราวางนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการเดินต่อเท้าถอยหลังนะครับ นักเรียนสามารถปฏิบัติได้ดังนี้นะครับ หนึ่ง เวลาเดินนะครับ ให้เดินเท้าต่อกันหรือเท้าชิดกันนะครับ สอง ในขณะที่นักเรียนเดินนะครับ ต้องเดินตัวตรงนะครับ สาม นะครับ ในขณะที่นักเรียนเดิน แขนทั้งสองข้างต้องแนบลำตัวนะครับ และสี่นะครับ เวลาเดินนะครับ ให้ ตามองไปข้างหน้านะครับ อย่าก้มไปมองที่เท้านะครับ ต่อไปให้นักเรียนดู Kruwee ทำก่อนนะครับ โดย Kruwee จะยืนหน้ากรวยนะครับ หลังจากนั้น ก็จะเดินต่อเท้านะครับ เวลาเดินเดินช้าๆนะครับ เท้าชิดกันนะครับ ให้เอาปลายเท้า ไปแตะส้นเท้าที่อยู่ข้างหน้าเรานะครับ ถ้าเด็กคนไหนยังทรงตัวไม่ได้นะครับ ก็อนุญาตให้กางแขนช่วยได้นะครับ หรือถ้าเด็กๆคนไหน หลักไม่ดีจะล้มนะครับ ก็ให้เด็กๆหยุดแล้วยืนตรงก่อนนะครับ แล้วค่อยเดินต่อนะครับ ในกรณีที่เด็กๆจะถึงจุดมาร์กนะครับ อนุญาตให้ผู้ปกครองนะครับ กระซิบบอกเด็กๆได้นะครับ เพราะเรามองไม่เห็นข้างหลังนะครับ เมื่อถึงจุดมาร์กแล้ว ให้เด็กยืนตรงนะครับ ต่อไปให้เด็กๆมาฝึกปฏิบัติพร้อมกับ Kruwee นะครับ เราจะเดินต่อเท้าถอยหลังจากจุดที่หนึ่ง ไปยังจุดที่สองนะครับเมื่อถึงจุดที่สองแล้วให้เด็กๆกำลังหันนะครับแล้วเดินต่อเท้ากลับมายังจุดที่หนึ่งนะครับ เตรียมพร้อมแล้วเราเริ่มฝึกพร้อมกันเลยครับให้เด็กๆยืนหน้ากรวยเลยนะครับ พร้อมแล้วเริ่มเลยครับ ค่อยๆเดินเดินช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบ แขนแนบลำตัวไว้ตลอดนะครับ แต่ถ้า เด็กคนไหนยังทรงตัวไม่ได้นะครับอนุญาตให้กางแขนช่วยได้นะครับ หน้านะครับ พยายามอย่าก้มไปดูเท้านะครับ พยายามมองไปยังจุดใดจุดหนึ่งนะครับ แล้วเราจะเดินตรงนะครับ เหมือนเดิมนะครับถ้า เด็กๆใกล้จะถึง กรวยจุดที่สองนะครับผู้ปกครองสามารถกระซิบบอกเด็กๆได้นะครับ เมื่อถึงแล้วให้เด็กๆหยุด ยืนตรงนะครับ หลังจากนั้นให้กำลังหันนะครับ แล้วเราจะเดินกลับแล้วนะครับพร้อมแล้วไปแล้วครับ พยายามอย่ามองขาตัวเองนะครับ ใช้ความรู้สึกนะครับเอาปลายเท้าสัมผัสกับส้นเท้าครับ เมื่อถึงจุดเริ่มต้นแล้วให้เด็กๆยืนตรงนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆเรียนกับ Kruwee วันนี้ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับสำหรับแบบฝึกวันนี้ วันนี้เด็กๆได้อะไรบ้างครับจากการเรียน สิ่งที่เด็กๆได้นะครับหนึ่ง เด็กๆได้ฝึกสมาธินะครับ สอง เด็กๆได้ฝึกการทรงตัวในการเคลื่อนไหว และสามนะครับเด็กๆได้ออกกำลังกายนะครับ Kruwee ก็ฝากให้เด็กๆใช้เวลาว่างในการฝึกด้วยนะครับหรือถ้าเด็กๆคนไหนฝึกได้ทุกวันก็จะเป็นผลดีต่อตัวนักเรียนนะครับ สำหรับการบ้านในวันนี้ของ Kruwee นะครับก็คือให้เด็กๆถ่ายคลิปวิดีโอตอนที่เด็กๆฝึกเดินต่อเท้าถอยหลัง มาให้ Kruwee นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ